สวัสดีค่ะ พบกับมัสซีนะคะ วันนี้นะคะมัสซีก็นำเพลงไทยแดงแปรงฟันมานำเสนอนะคะ ฟังกันเลยค่ะ10 นาทีที่ไทยแดงยืนแปรงฟันเอาแปรงเข้าไป แปรงทุกวันเหงือกแหลกฟันก็จะแข็งแรง แปรงกับเกลือเพื่อให้ฟันสีสันสดแดง เอาแปรงสิแปรงไทยแดงแปรงฟัน2 นาทีที่ไทยแดงนั่งแปรงฟันเอาแปรงเข้าไป แปรงทุกวันทุกเวลาอย่าได้ระแวง แปรงทางซ้ายย้ายไปขวาแปรงท่าตะแคง เอาแปรงสิแปรงไทยแดงแปรงฟัน10 กว่าปีที่ไทยแดงเฝ้าแปรงฟันเอาแปรงเข้าไป แปรงทุกวันเหงือกแหลกฟันมันบ่แข็งแรง ฟันหอปลอมแปรงเท่าไรมันก็บ่แดง เลยบ่อยากแปรงไทยแดงลาเด เพลงไทยแดงแปรงฟันนะคะ ก็เนื้อหาก็สนุกสนานกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัดซีนาบอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ